นานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาค 5 บทที่ 644 ขณะที่เขาขึ้นไปในอากาศเขามองไปที่ราชาปีศาจนกยูงเจ้าหญิงและซูฉินและพูดอย่างเย็นชาว่า คุณจะใช้ซูฉินเพื่อข่มขู่ฉันเพื่อที่ฉันจะได้ไม่กล้าฆ่าคุณหรือไม่ ราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ส่ายหัวอย่างเงียบๆ คุณประเมินฉันต่ำเกินไปฉันจำเป็นต้องพึ่งพาผู้หญิงเพื่อให้ตัวเองมีชีวิตอยู่หรือไม่ ถ้าฉันต้องการทำเช่นนั้นฉันได้ทำไปแล้วในครั้งล่าสุดที่คุณมา และฉันยังต้องการที่จะรอจนถึงตอนนี้ เมื่อกล่าวเช่นนั้นมงกุฎทองคำของนกยูงบนหน้าผากของราชาปีศาจนกยูงก็สว่างขึ้น ดวงตาของจักรพรรดิฟีนิกซ์คริสตัลกระพริบ และเมื่อเขากำลังจะเคลื่อนไหวสีหน้าของเขาก็ปรากฏขึ้น เพราะเขามองเห็นมงกุฎทองของนกยูงได้ชัดเจนบนหน้าผากของราชาปีศาจนกยูงตัวใหญ่ มันเป็นมงกุฎทองคำของนกยูงที่พังทลาย เหลือเพียง1 ใน 3ของมันแอละมันถูกปกคลุมไปด้วยรอยแตกสิ่งนี้หมายความว่าจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ฟีนิกซ์คริสตัลชัดเจนมาก ในฐานะศัตรูเก่าเผ่าฟีนิกซ์คริสตัลมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับเผ่านกยูง ในสภาวะนี้ราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่นับประสาทำด้วยตัวเองมงกุฎทองคำนี้อาจพังทลายลงได้ทุกเมื่อ กล่าวคือชีวิตของเขาก็จะหายไปเมื่อใดก็ได้ ราชาปีศาจนกยูงยิ้มเบาๆราวกับว่าเขาไม่ได้กังวลเกี่ยวกับชีวิตของตัวเองเลย หลินซีโม่คุณไม่มีอะไรต้องกังวลในตอนนี้ ฉันจะตายในไม่ช้าและไม่สามารถทำอะไรกับคุณได้ อันที่จริงฉันเลื่อนมันออกไปเป็นเวลา5 วันเพื่อรอคุณ ไม่เช่นนั้นฉันจะทำได้อย่างไรใช้ไฮไลท์สุดท้ายของชีวิตคุณเพื่อบดขยี้คุณเหรอ หลินซีโม่ขมวดคิ้วโดยไม่สนใจว่าราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่หมายถึงอะไร ราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่พูดถูก เขากำลังจะตายในไม่ช้าและชีวิตของเขาอาจคำนวณได้ภายในไม่กี่นาที รอยแยกบนมงกุฎทองคำของนกยูงนั้นลึกล้ำ และความเร็วขององค์การสลายตัวสามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่า ในตาของเจ้าหญิงก็ซับซ้อนเช่นกัน ในเวลานี้แม้ว่าเธอจะรู้อยู่เสมอว่าราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ต่อสู้กับหลินซีโม่ครั้งที่แล้ว เขาอาจจะตายในไม่ช้าหลังจากเผาแหล่งกำเนิดชีวิต แต่เพราะความแค้นต่อเขาในหัวใจของเธอ เธอไม่ได้ใส่ใจมากนักและแม้แต่เธอก็สาปแช่งเขา แต่เมื่อเห็นมงกุฎสีทองของนกยูงค่อยๆสลายตัวด้วยตาของเธอเองยังมีไอน้ำในดวงตาของเธอโดยเฉพาะหลังจากที่เขาพูดถึงอดีตของพวกเขาเธอ ความทรงจำค่อยๆฟื้นคืนมาเมื่อก่อนเคยงดงามเพียงใดรักกันให้กำเนิดบุตรทำงานหนักแล้วสามีภรรยาก็เดินตามมันเป็นช่วงเวลาที่สวยงามที่สุด แต่หลังจากที่สู้ฉินปรากฏตัวเมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างดูเหมือนจะเปลี่ยนไป ในขณะนี้ราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่กำลังจะตายจริงๆ และเจ้าหญิงรู้สึกราวกับว่าหัวใจของเธอถูกฝ่ามืออันทรงพลังบีบแน่น ราชาปีศาจนกยูงดูเหมือนจะไม่รู้ว่าชีวิตของเขากำลังจะจบลง และเขามีรอยยิ้มจางๆอยู่บนใบหน้าเสมอ เขามองไปที่ซูฉินและโค้งคำนับเธอเล็กน้อย ฉันขอโทษซูฉินที่จริงฉันโกหกเธอฉันไม่เคยรักคุณจริงๆ แม้ว่าคุณจะสวยและสวยมากคุณเป็นคนที่ฉันได้เห็นแล้วผู้หญิงที่สวยที่สุดไม่มีใครแต่ฉันไม่ได้รักเธอจริงๆ เพราะอายุยังน้อยใจฉันก็อิ่มกอดใครไม่ได้แล้ว ซูฉินเหลือบมองเขาและพูดอย่างเฉยเมย ฉันรู้คุณบอกว่าคุณรักฉันแต่คุณแค่ต้องการใช้ฉันและคุณไม่ใช่สิ่งที่ดี ตอนแรกฉันรู้สึกขอบคุณคุณแต่ฉันพบคุณหลังจากจุดประสงค์ความกตัญญูนี้หายไปไม่ต้องขอโทษฉันคุณช่วยชีวิตแม่และลูกสาวของเรา ถ้าไม่มีคุณเราก็ตายไปจากคุณดังนั้นคุณไม่ได้เป็นหนี้อะไรฉันเลยตั้งแต่นี้ไปฉันไม่เป็นหนี้คุณแล้ว ราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่พยักหน้าและกล่าวว่า โอเคถ้าคุณคิดอย่างนั้นฉันพอใจมากฉันคิดว่าคุณจะเกลียดฉัน ซูฉินขยับศีรษะและพูดว่า ฉันไม่ได้เกลียดคุณคุณคือผู้ช่วยชีวิตของเราแม้ว่าคุณจะกล้าหาญมากแต่เป็นเพราะไอ้สารเลวนั้นฉันไม่สามารถตำหนิคุณได้ฉันไม่ชอบคุณจริงๆฉันไม่ชอบที่คุณเป็นแบบนี้อกหัก ราชาปีศาจนกยูงยิ้ม ไม่เป็นไรคุณไม่จำเป็นต้องชอบฉันตราบใดที่ภรรยาของฉันชอบฉันก็เพียงพอ เธอบอกว่าเธอเลือกฉันเพราะฉันฉลาด ฉันฉลาดเมื่อยังเด็กแต่เมื่อฉันแก่ตัวลงเป็นเรื่องปกติที่จะวางแผนตราบใดที่เธอชอบนั่นคือความภาคภูมิใจของฉัน เจ้าหญิงมองดูพวกเขาอย่างทื่อๆและฟังการสนทนาของพวกเขาเธอเพียงรู้สึกว่าเธอสามารถเข้าใจทุกคำที่พวกเขาพูดแต่เธอไม่เข้าใจสิ่งที่พวกเขาพูดเลย ผู้ชายคนนี้ไม่เคยรักซูฉินเลยหรือในรอบ10 ปีที่ผ่านมา และเสี่ยวเหมย เธอไม่เข้าใจหรือไม่เป็นไรฉันจะบอกความจริงกับคุณและบอกความจริงกับคุณ เจ้าหญิงฉันเพิ่งบอกว่าฉันรักคุณเพียงคนเดียวในชีวิตของฉัน มันเป็นเรื่องจริงเพราะซูฉันและฉันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เราไร้เดียงสาเสมอฉันไม่เคยแตะต้องเธอเลยและความเสน่หาที่ฉันแสดงกับเธอนั้นเป็นเรื่องโกหกเพื่อหลอกลวงโลกภายนอกแน่นอนว่าเพื่อหลอกลวงหลินซีโม่นอกจากนี้ยังมีปลอมตัวเพื่อระบุตัวตนของเสี่ยวเหมย ทันทีที่คำพูดเหล่านี้ออกมาไม่เพียงแต่เจ้าหญิงเท่านั้นแต่ยังรวมถึงจักรพรรดิปีศาจฟีนิกซ์คริสตัลหลินซีโม่ที่อยู่ห่างไกลก็ตกตะลึง เสี่ยวเหมยคนนั้น เจ้าหญิงพูดด้วยความประหลาดใจ รอยยิ้มบนใบหน้าของราชาปีศาจนกยูงเริ่มเข้มข้นขึ้น ถูกต้องเสี่ยวเหมยไม่ใช่ลูกสาวของฉัน อย่าว่าแต่ลูกสาวของซูฉิน เจ้าหญิงตกตะลึงด้วยความไม่เชื่อ แล้วเธอเป็นลูกสาวของใคร จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ฟีนิกซ์คริสตัลในระยะไกลก็เร็วขึ้น ราชาปีศาจนกยูงกระพริบตา เดาสิ ใบหน้าของจักรพรรดิปีศาจจิงเฟิงเปลี่ยนไปอย่างมาก เปลี่ยนเป็นสีซีดเขาหันศีรษะไปที่ซูฉินดวงตาของเขาจับจ้องไปที่เธอริมฝีปากของเขาสั่นเทา มันอาจจะเป็นใบหน้าของซูฉินเย็นชาและเธอพูดอย่างเย็นชา ฉันเป็นมนุษย์นักบุญขององค์กรไถ่บาปฉันแบกรับภารกิจในการฟื้นฟูมนุษย์ เพื่อให้มนุษย์มีพื้นที่ใช้สอยมากขึ้น ฉันสามารถเสียสละเพื่อไถ่ถอนได้ทุกเมื่อแต่ฉันมันโง่ตกหลุมรักไอ้สารเลวตกหลุมรักไอ้สารเลวที่ไม่ใช่ครอบครัวฉัน ตกหลุมรักมันและตั้งท้องลูกของไอ้เวรนั่นไอ้คนเห็นแก่ตัวคนนั้นทิ้งไปเพื่อที่จะได้เป็นจักรพรรดิแม้แต่ประโยคที่ฉันทิ้งไว้โดยไม่มีคำอธิบาย ท้องของฉันก็ใหญ่ขึ้นทุกวันและฉันไม่กล้าแม้แต่จะอธิบายให้องค์กรฟัง ฉันทำได้เพียงเลือกหนีไปยังที่ห่างไกล ยังไงก็ตามฉันยังแบกลูกไม่ได้ฉันต้องการจะให้กำเนิดเธอ วันที่เธอเกิดเลือดฉันแตกและลูกก็ขาดอากาศหายใจ แม่และลูกสาวของเรากำลังจะตายตอนนั้นฉันเกลียดมากว่าทำไมฉันถึงตกหลุมรักไอ้เวรที่เห็นแก่ตัวแบบนี้ ไม่สำคัญหรอกว่าฉันจะเป็นยังไง การตายคือการตายที่ทำให้ฉันรับผิดแต่เด็กนั้นไร้เดียงสาตอนนั้นเขามาและพระผู้ช่วยให้รอดของฉันมา ราชาปีศาจนกยูงพยักหน้าและกล่าวว่า ฉันพบสู้ฉินตอนที่ฉันอยู่ในราชสำนักและที่จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาว ฉันคิดว่าเธอเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดที่ฉันเคยพบ ในเวลานั้นคุณอยู่ด้วยกันแล้วตอนนั้นฉันค่อนข้างอิจฉาริษยาอิจฉาว่าทำไมดอกไม้ถึงฝังอยู่ในมูลวัว ตอนนั้นฉันไม่สามารถแข่งขันกับเธอเพื่อคว้าโอกาสเป็นจักรพรรดิได้ ยังไงซะพรสวรรค์ของฉันก็ยังน้อยไปด้วยซ้ำ ด้วยความช่วยเหลือจากภรรยาของข้า ข้าไปต่อไม่ได้แล้วอันที่จริงฉันรู้แล้วว่าฉันไม่มีความหวังว่าจะได้เป็นจักรพรรดิในชีวิตแล้ว ไม่ว่าฉันจะทำงานหนักแค่ไหนความสามารถพื้นฐานของฉันก็ยังยากจนเกินไป บทที่ 645 ฉันไม่ได้คาดหวังว่าพระเจ้าจะให้โอกาสฉันเช่นนั้น เมื่อซูฉินล้มลงมีออร่าเลือดที่ฉันเกลียดและคุ้นเคย มันคือลมหายใจของคุณเพราะมันเป็นของคุณลูกสาวเมื่อฉันเห็นซูฉินเธอกำลังจะตายและฉันไม่เคยคิดเลยว่าเจ้าหญิงน้อยผู้เป็นที่รักของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาว ผู้หญิงของหลินซีโม่ของคุณจะปรากฏบนตัวของฉัน ตอนนั้นฉันคิดมากผู้หญิงของคุณกำลังจะตายและฉันก็ควรจะมีความสุขฉันไม่ใช่คนแบบนั้นฉันไม่ได้ทำอะไรเพื่อรักษาชีวิต ดังนั้นฉันรับไม่ได้จริงๆเป็นผู้อุปถัมภ์แต่ในขณะนั้นข้าพเจ้านึกถึงความเป็นไปได้อีกอย่างหนึ่ง ฉันจะไม่มีวันเป็นจักรพรรดิได้ เผ่าอสูรนกยูงจะฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้จริงๆได้อย่างไรฉันสามารถทำให้เมืองเคอรี่ของเรามั่งคั่งทางเศรษฐกิจได้ แต่เมืองเคอรี่ไม่มีจักรพรรดิเลย มันคืออันตรายที่ซ่อนเร้นที่สุด ในความแข็งแกร่งอย่างแท้จริงต่อหน้าฉันทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเท็จฉันไม่สามารถเป็นจักรพรรดิได้และทายาทของภรรยาฉันก็ไม่สามารถมีพรสวรรค์ของจักรพรรดิได้เพราะว่าฉันขาดเลือด บางทีเราอาจจะหาทางอื่นได้หรือไม่ งั้นอันดับแรกฉันทำให้ซูฉินเสถียรสภาพร่างกาย ช่วยเธอให้กำเนิดทารก ในขณะนั้นเนื่องจากเด็กขาดอากาศหายใจนานเกินไป สภาพร่างกายของเขาจึงแย่มากและหลอดเลือดของเขาก็อุดตันอย่างไรก็ตามฉันสามารถมั่นใจได้ว่าพรสวรรค์ของเธอในอนาคตจะต้องดีมากๆไม่ว่าจะเป็นสายเลือดของจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่หรือสายเลือดของตระกูลฟีนิกซ์คริสตัลล้วนเป็นสายเลือดระดับแรกด้วย วางรากฐานโดยสองสายเลือดระดับแรก เด็กคนนี้ต้องเก่งมากแน่ๆในเวลานั้นฉันมีความคิดที่กล้าหาญ ฉันเก็บสายเลือดเสือขาวไว้ในร่างกายของเธอและต้นกำเนิดของสายเลือดตระกูลฟีนิกซ์คริสตัลของคุณ แต่เอาลักษณะของสายเลือดของตัวเองออกไปแล้วปลูกฝังให้เธอด้วยสายเลือดบริสุทธิ์ของครอบครัวนกยูงของฉัน ฉันแค่อยากจะทำการทดลองไม่สำคัญกับฉันว่าแม่และลูกสาวจะมีชีวิตอยู่หรือตายไปแล้ว ถ้าคุณตายภรรยาและลูกสาวของคุณก็ต้องตายด้วย ถ้าคุณรอดอาจมีความเป็นไปได้อื่น สิ่งที่ทำให้ฉันประหลาดใจก็คือความมีชีวิตชีวาของเด็กคนนี้มีพลังมาก หลังจากถูกปลดออกจากลักษณะทางชาติพันธุ์ของเผ่าฟีนิกซ์คริสตัลเธอประสบความสำเร็จในการผสานเลือดของเผ่านกยูงของเราและรอดชีวิตมาได้ เมื่อซูฉินตื่นฉันไม่ได้ซ่อนมันและบอกเธอทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องนี้ ถ้าฉันไม่ฉีดเลือดของเผ่าอสูรนกยูงในตอนนั้น เด็กคนนั้นจะต้องตายเพราะขาดเลือดอย่างแน่นอน เลือดฉันปลดเปลื้องคุณลักษณะของประชากรฟีนิกซ์คริสตัลเพราะฉัน แต่หลังจากคิดดูแล้วถ้าร่างกายมีสามสายเลือดในร่างกายพร้อมๆกันเด็กคนนี้อาจไม่รอดเป็นไปไม่ได้ที่ฉันจะฉีดสายเลือดของเผ่าฟีนิกซ์คริสตัลเข้ามาหาเธอ ดังนั้นฉันยังคงช่วยเธอไว้ เธอรอดชีวิตและกลายเป็นลูกสาวของฉัน เรียกฉันว่าพ่อเธอมีเลือดของเผ่าอสูรนกยูงของเรา แต่ยังเป็นรากเหง้าของตระกูลฟีนิกซ์คริสตัลของคุณด้วย ดังนั้นเธอยังคงเป็นลูกสาวของคุณ คุณอยากจะฆ่าเธอมันเป็นลูกสาวของคุณเองที่ เมื่อพูดถึงเรื่องนี้รอยยิ้มบนใบหน้าของราชาปีศาจนกยูงนั้นรุนแรงขึ้น ในขณะที่ใบหน้าของจักรพรรดิปีศาจฟีนิกซ์คริสตัลก็ซีดแล้ว และแม้แต่ร่างกายของเขาก็สั่นไปหมด ลูกสาวเขามีลูกสาวจริงๆ ลูกสาวของตัวเองและซูฉินเพื่อจะให้กำเนิดเด็กคนนี้ซูฉินหนีจากลานบ้านบรรพบุรุษและออกจากจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาว ระหว่างคลอดแม่และลูกสาวของเธอเกือบตายเพราะโลหิตตก ในที่สุดจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ฟีนิกซ์คริสตัลก็เข้าใจว่าทำไมเธอถึงเกลียดชังเขามาก นับประสาเธอในเวลานี้แม้แต่เขาเกลียดตัวเองมากจนทำให้เขาด้อยกว่าสัตว์เดรัจฉาน เสี่ยวเหมยค่อยๆเติบโตขึ้นและพรสวรรค์ในสายเลือดของเธอก็ค่อยๆปรากฏขึ้นเธอสมควรที่จะเป็นเด็กที่ได้รับการปลูกฝังจากสายเลือดระดับแรก ไม่เพียงแต่เธอจะซึมซับมันทั้งหมด แต่สายเลือดมนุษย์ของเธอก็ยังมีตำแหน่งที่โดดเด่นด้วยการใช้ประโยชน์จากความเข้าใจของมนุษย์มันทำให้เกิดการผสมผสานของสายเลือดหลากหลายสายและการเปลี่ยนแปลงของเสือขาวและการเปลี่ยนแปลงของนกยูงที่เห็นได้ชัดสามารถนำไปใช้ได้อย่างราบรื่นและมงกุฎทองของนกยูงถูกควบแน่นตั้งแต่อายุยังน้อย เมื่อเธอควบแน่นมงกุฎทองคำนกยูงฉันรู้ว่าฉัน ครอบครัวมีจริงๆความเป็นไปได้ขององค์การเกิดขึ้นของจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่ แน่นอนว่าเลือดผสมเป็นการผสมผสานทางพันธุกรรมที่ดีที่สุด ดังนั้นในครั้งนั้นฉันจึงตัดสินใจทำให้เธอเป็นผู้สืบทอดของฉัน เธอคงคิดว่าตัวเองเป็นมนุษย์เป็นเผ่าอสูรนกยูงหรือแม้แต่เผ่าปีศาจนกยูงคุณคือเผ่าปีศาจเสือขาวแต่คุณไม่คิดว่าตัวเองเป็นเผ่าฟีนิกซ์คริสตัลยิ่งกว่านั้น คุณยังเป็นศัตรูของพ่อเธอแล้วจะเอาชนะได้อย่างไรกล้าฆ่าลูกสาวตัวเองไหมแม่ลูกปล่อยให้แม่ลูกเกือบตายแล้วตอนนี้ละทำอีกถ้าทำได้ก็ชนะ ว่ากันว่าราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่หันศีรษะไปดูเจ้าหญิงที่เฉื่อยชาแล้วกล่าวเบาๆว่าที่รักเมื่อเราแต่งงานแล้วฉันสัญญาว่าฉันจะฟื้นฟูเผ่าอสูรนกยูงฉันทำทุกอย่างแล้วมีแค่ฉันไม่มีจักรพรรดิและตอนนี้ฉันได้ปลูกฝังทายาทที่มีลักษณะเป็นจักรพรรดิสำหรับคุณ อย่าเกลียดเสี่ยวเหมยและอย่าเป็นศัตรูกับเธอ จริงๆแล้วคุณควรสนับสนุนเธอเด็กคนนี้ฉลาดใจดีและเย็นชาบนพื้นผิวเพื่อปกปิดความด้อยกว่าในวัยเด็กของเธอและความด้อยกว่าขององค์การถูกกดขี่ พวกพ้องที่ข้าไม่บอกท่านก็เพราะให้นางทำงานหนักขึ้นภายใต้ความกดดันเช่นนี้ ใครก็ตามที่ขึ้นเป็นจักรพรรดิจริงๆไม่ได้จ่ายมากกว่าคนอื่นๆในวัยเด็กความพยายามเป็นร้อยเท่า ตอนนี้ฉันสามารถบอกคุณได้ว่าในตอนแรกสายเลือดนกยูงที่ฝังอยู่ในร่างกายของเสี่ยวเหมยไม่ใช่สายเลือดของฉัน แต่เป็นของคุณสาระสำคัญของเลือดที่คุณให้ฉันเพื่อช่วยให้ฉันปลุกพลังสายเลือดมากขึ้น ฉันไร้ประโยชน์เพราะแม้ว่าฉันจะใช้มันฉันก็ไม่สามารถเป็นจักรพรรดิที่แท้จริงได้ ฉันทะลวงผ่านไม่ได้ฉันให้แก่นแท้ของเลือดแก่เสี่ยวเหมยดังนั้นเธอจึงมีเลือดของคุณไหลเวียนอยู่ในร่างกายของเธอในแง่หนึ่งพูดจากด้านบนเธอคือลูกสาวของคุณด้วยแม้ว่าเธอจะไม่ได้ตั้งครรภ์ในเดือนตุลาคมแต่สายเลือดนกยูงที่ทรงพลังของเธอคือมรดกที่คุณมอบให้ซึ่งเป็นมรดกที่แท้จริงของจักรพรรดิปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ฉันใช้วิธีนี้เพื่อคืนจักรพรรดิให้คุณ เธอเป็นลูกสาวของหลินซีโม่ในความคิดของฉันไอ้สารเลวนี้ไม่ว่าเขาจะเป็นคนนอกรีตขนาดไหนก็ไม่ควรเริ่มที่ลูกสาวของตัวเองในอนาคตเสี่ยวเหมยจะกลายเป็นจักรพรรดิซึ่งเทียบเท่ากับลูกสาวของเลือดของเขาที่กลายเป็นจักรพรรดิ ฉันบอกผู้พิทักษ์ข้างเสี่ยวเหมยว่าเมื่อเธอขึ้นเป็นจักรพรรดิเธอจะเล่าประสบการณ์ชีวิตของเธอให้เธอฟังคุณพูดหลินซีโม่เห็นลูกสาวของเขาสืบทอดตำแหน่งปรมาจารย์ของเผ่านกยูงไม่ว่าเขาจะสนับสนุนหรือไม่ก็ตาม เขาจะมาอีกครั้งเพื่อแย่งชิงเมืองเคอรี่ของเราไม่สิเผ่านกยูงจะอยู่ในความดูแลของเมืองเคอรี่เสมอ นอกจากนี้เสี่ยวเหมยยังมีเลือดของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวคือที่เป็นปู่ของเธอจะมีเสถียรภาพมากขึ้น ด้วยเหตุนี้เองเสี่ยวเหมยก็ได้รับการสนับสนุนจากเทพแห่งท้องทะเลที่ไม่รู้จักในท้องทะเลและสิ่งเหล่านี้จะกลายเป็นตัวสนับสนุนของเผ่านกยูงของเราโดยธรรมชาติทุกอย่างสมบูรณ์แบบมากใช่ไหม เสี่ยวเหมยสัญญากับฉันว่าในอนาคตเธอจะปกป้องเผ่านกยูงเสมอและเธอจะส่งต่อตำแหน่งของปรมาจารย์ไปยังลูกหลานของตระกูลของฉันในอนาคตก็เพียงพอแล้ว ฉันจ่ายเงินให้เธอมากมายแม้แต่ขนนกสวรรค์ก็ปล่อยให้เธอไปเถอะ บรรพบุรุษของเธอยังจำเธอได้พิสูจน์ให้เห็นว่าสายเลือดของคุณแข็งแกร่งมาก เมื่อพูดอย่างนั้นใบหน้าของราชาปีศาจนกยูงก็ซีดยิ่งขึ้น เพราะมงกุฎทองคำบนหน้าผากของเขาก็ลอกเป็นชิ้นใหญ่ในทันใด ด้วยใบหน้าแดงก่ำราชาปีศาจนกยูงมองที่สู้ฉินจากนั้นหลินซีโม่ซึ่งร่างกายสั่นเทาและพูดเบาๆว่าข้าไม่ใช่คนดีเจ้าคงคิดว่าข้าเป็นผู้สมรู้ร่วมคิด แต่สำหรับเผ่าอสูรนกยูงเพื่อเห็นแก่เผ่าปีศาจนกยูงเพื่อเห็นแก่สัญญาและฉันได้ทำตอนนี้ฉันกำลังจะตายแต่สิ่งที่ฉันทิ้งไว้ข้างหลังก็เพียงพอแล้วสำหรับประชากรของฉัน และฉันก็ทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับคนรักของฉันด้วยหลินซีโม่บอกฉันทีว่าคุณชนะหรือไม่ บทที่ 646 ใบหน้าของจักรพรรดิปีศาจฟีนิกซ์คริสตัลเต็มไปด้วยความขมขื่น ในเวลานี้เขามีความรู้สึกผสมปนเปกันจริงๆ แต่เขาก็ยังพูดอย่างยากลำบากว่า คุณชนะ ราชาปีศาจนกยูงยิ้มและรอยยิ้มของเขาก็สดใสมาก ดีที่รู้รู้ดี ชนะชนะ555 ร่างของราชาปีศาจนกยูงนั้นแข็งทื่อเล็กน้อย เขาค่อยๆหันกลับมามองที่เจ้าหญิงแล้วพูดพร้อมกับถอนหายใจ ฉันชนะคุณได้ยินไหมฉันเป็นตัวแทนของเรา เผ่าปีศาจนกยูงชนะพ่อของคุณไม่ได้ทำฉันใช้ ใจเพื่อเรา เสียงแหลมดังมาจากหน้าผากของราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ และมงกุฎนกยูงที่แตกสลายในทันใดก็แตกเป็นเสี่ยงๆและกลายเป็นชิ้นส่วนนับไม่ถ้วนที่กระจัดกระจายอยู่รอบๆ เสียงของราชาปีศาจนกยูงหยุดกระทันหัน และแสงศักดิ์สิทธิ์ในดวงตาของเขาหายไปอย่างรวดเร็ว ไม่ เจ้าหญิงร้องด้วยความเศร้ากอดร่างของเขาและจับมือเธอไว้แน่น ไม่ไม่ไม่คุณตายไม่ได้คุณตายไม่ได้ ฉันรักคุณฉันรักคุณคุณมีชีวิตมีชีวิตชีวา เผิงหลงฉายแววและจักรพรรดิปีศาจตัวใหญ่ฟีนิกซ์คริสตัลก็ส่องประกายและมาหาพวกเขา เจ้าหญิงกำลังจะเคลื่อนไหวแต่เธอรู้สึกว่าความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์อันทรงพลังกดลงบนเธอแล้วนิ้วของหลินซีโม่ก็อยู่บนนั้น ที่หน้าผากของราชาปีศาจนกยูงชิ้นส่วนของมงกุฎทองคำที่กำลังจะกระจัดกระจายถูกผนึกไว้ ดวงตาของราชาปีศาจนกยูงฟื้นคืนความรู้สึกและมองไปที่จักรพรรดิปีศาจฟีนิกซ์คริสตัลด้วยความงุนงง พูดให้จบในสิ่งที่คุณต้องการจะพูด ไม่ว่าคุณจะพูดอะไรไม่ว่าเราจะโกรธมากแค่ไหนคุณคือผู้ที่ช่วยชีวิตภรรยาและลูกสาวของฉันในที่สุด ร่างของหลินซีโม่ไม่สั่นอีกต่อไป แต่น้ำตาก็ไหลริน มีร่องรอยของความโล่งใจในดวงตาของราชาปีศาจนกยูง เขาไม่ได้มองหลินซีโม่อีกครั้ง แต่มองไปที่เจ้าหญิงริมฝีปากของเขาขยับ ใช่อืมอยู่มองไม่เห็นเราอนาคตของเผ่านกยูงคุณสำหรับฉันมองให้ดีเสี่ยวเหมยแม้ว่าเธอและฉันไม่มีความสัมพันธ์ทางสายเลือด อย่างไรก็ตามเมื่อเทียบกับซี่โม่ฉันถือว่าเธอเป็นลูกสาว พูดจบเจ้าเมืองที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์เมืองเคอรี่ก็ล้มลงในขณะที่ชีวิตของเขาจบลงสิ่งเดียวที่เขาลังเลในสายตาคือยอมมอบภรรยาในต่อหน้าเขาอย่างที่เขาพูดเขารักเธอเพียงครั้งเดียวในชีวิตเท่านั้น ร่างของเจ้าหญิงสั่นสะท้านเธอกอดร่างกายของเขาแน่นรู้สึกว่าอุณหภูมิร่างกายของเขาค่อยๆหายไปรู้สึกว่าจิตสำนึกของเขาค่อยๆผ่านไปลำคอของเธอดูสำลักและเธอก็พูดไม่ออกเลย สู้ฉินที่ถูกแขวนไว้ข้างๆเขามีน้ำตาอยู่แล้วยังไงก็ตามคนคนนี้เป็นคนที่ดูแลเธอและลูกสาวมากว่า10 ปี อย่างที่ราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่กล่าว แม้ว่าเขาจะไม่มีจุดประสงค์อื่นแม้ว่าเขาจะไม่ใช่บิดาผู้ให้กำเนิดของเหมยกงจือก็ตาม เขาเป็นพ่อที่ดีปลูกฝังเหมยกงจือให้เป็นพรสวรรค์ จักรพรรดิปีศาจฟีนิกซ์คริสตัลค่อยๆดึงมือของเขาและไม่มองที่ซูฉินเพราะตอนนี้เขาไม่รู้ว่าจะเผชิญกับผู้หญิงคนนี้ที่เสียสละทุกอย่างเพื่อเขาและเกือบจะตายอย่างไร เขาเกลียดราชาปีศาจนกยูงผู้พรากเหมยกงจือจากลักษณะของกลุ่มชาติพันธุ์ฟีนิกซ์คริสตัลและปลูกฝังสายเลือดนกยูงไม่ต้องสงสัยเลยว่าราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ในตอนนั้นนั้นเห็นแก่ตัวไม่แม้แต่จะมีน้ำใจ แต่ตอนนี้เขาเกลียดเขาไม่ได้เลยเพราะถ้าไม่มีราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ ฉันเกรงว่าซูฉินและเหมยกงจือที่หายใจไม่ออกคงจะตายไปเมื่อหลายปีก่อน อย่างน้อยตอนนี้คนรักของเธอยังมีชีวิตอยู่ และเธอมีลูกสาวจริงๆ เธอยังคงเป็นลูกสาวที่ยอดเยี่ยม แม้ว่าเธอจะไม่มีลักษณะเฉพาะของเผ่าฟีนิกซ์คริสตัลแต่เธอก็มีลักษณะเป็นจักรพรรดิแล้ว จักรพรรดิปีศาจฟีนิกซ์คริสตัลรวบรวมความกล้าและหันไปมองซูฉิน ชินเอ๋อฉันไม่กล้าคาดหวังการให้อภัยจากคุณ ฉันไม่รู้จริงไม่รู้จริงว่าคุณทนทุกข์เพื่อฉันมากขนาดนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นความผิดของฉัน ฉันรู้จริงๆว่าฉันผิดและฉันก็รู้ที่ฉันไม่พูดอะไรตอนนี้ก็สายไปเสียแล้ว แต่โชคดีที่เรายังมีลูกสาวอยู่ ฉันเป็นจักรพรรดิแล้วดูสิว่าฉันจะทำอะไรในอนาคตมีลูกสาวเพียงคนเดียวเสี่ยวเหมยนอกนั้นฉันอยู่คนเดียวฉันคือนกฟีนิกซ์ฉันไม่ใช่จักรพรรดิองค์เดียวในตระกูล ฉันสาบานในวันนี้ว่าฉันจะมีชีวิตอยู่เพื่อแม่และลูกสาวของคุณในชีวิตและอนาคต หลังจากพูดเช่นนี้เขาก็ค่อยๆถอยห่างออกไปโค้งคำนับให้ซูฉินในอากาศและทันใดนั้นก็กลายเป็นแสงคริสตัลที่มีอารมณ์ซับซ้อนอย่างยิ่งและบินไปในระยะไกลตามด้วยเสียงกรีดร้อง ไปกันเถอะ ในเวลานี้เขาทำได้เพียงเลือกที่จะจากไปเพราะเขารู้ดีว่าเป็นไปไม่ได้ที่ซูฉินจะไปกับเขาในขณะนี้ และลูกสาวของเขากำลังจะสืบทอดตำแหน่งผู้นำของเผ่าอสูรนกยูง ถูกแล้วนกยูงตัวใหญ่ราชาปีศาจชนะแต่แพ้จริงหรือ ในช่วงเวลาสั้นๆนี้หลินซีโม่ได้ค้นพบสิ่งต่างๆมากมายและเข้าใจความหมายอันลึกซึ้งของราชาปีศาจนกยูง อะไรคือความแตกต่างระหว่างเมืองเคอรี่ที่อยู่ภายใต้การควบคุมของเขากับลูกสาวของเขา มีอะไรอีกที่เขาจะไม่พอใจท้ายที่สุดผู้หญิงที่เขารักไม่เคยทรยศเขาและเธอยังคงมีชีวิตอยู่เพื่อเขามีลูกสาวคนหนึ่ง สำหรับหลินซีโม่สิ่งนี้ทำให้เขามีความสุขมากกว่าการชนะเมืองหลัก ในที่สุดเขาก็เข้าใจว่าทำไมราชาปีศาจนกยูงจึงกล้าหาญอยู่เสมอ ผู้ชายคนนี้ช่างน่าทึ่งจริงๆ ดังนั้นเขาจึงรอเขาอยู่ที่นี่ราชาปีศาจนกยูงทำดีที่สุดแล้วเพื่อเผ่าปีศาจนกยูงจริงๆ และเขาก็พบวิธีใหม่ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขาจะปกป้องการเติบโตของลูกสาวของเขาจนกว่าลูกสาวของเธอจะกลายเป็นจักรพรรดิในขณะนั้นด้วยโซ่ตรวนของลูกสาวของเธอ และเผ่าอสูรนกยูงเมืองเคอรี่ยังไงก็ต้องเป็นของเผ่าอสูรนกยูงเสมอ ขั้นนี้ของราชาปีศาจนกยูงได้เสิร์ฟนกจำนวนมากด้วยหินก้อนเดียว และสามารถอธิบายได้ว่าสมบูรณ์แบบ สิ่งเดียวที่จะเสียไปคือความสัมพันธ์ที่ยาวนานหลายสิบปีระหว่างราชาปีศาจนกยูงกับเจ้าหญิง ดังนั้นเมื่อความลึกลับทั้งหมดถูกเปิดเผย เขาได้ขอโทษภรรยาและบอกความรู้สึกภายในของเขา เขาสะสมอารมณ์นี้มาเป็นเวลานาน แต่เขาไม่สามารถบอกได้ทั้งหมด ดังนั้นนี่คือการประลองที่ไม่ชนะและผลสุดท้ายคือทั้งสองฝ่ายสามารถพอใจและราชาปีศาจนกยูงได้สละชีวิตของเขาเพื่อสิ่งนี้และใช้ชีวิตของเขาเพื่อแก้ไขความสัมพันธ์ระหว่างเชื้อสายฟีนิกซ์คริสตัลและเผ่าปีศาจนกยูง ความเกลียดชังระหว่าง ใครจะคิดว่าราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ฟีนิกซ์คริสตัลผู้ซึ่งเคยเป็นศัตรูกับเผ่าปีศาจนกยูงมาโดยตลอดจะกลายเป็นความช่วยเหลือในการซักถามบรรพบุรุษของเหมยกงจือในอนาคตอันใกล้ นี่คือไพ่ตายที่ใหญ่ที่สุดของราชาอสูรนกยูงแอร์และมันก็เป็นของขวัญของถังซานเหตุผลที่ฉันไม่สามารถบอกความจริงเหมยกงจือได้ มันมีผลอย่างมากต่ออารมณ์ของเธอ ด้วยเสียงนกฟีนิกซ์ร้องเจ๊ยกเจ๊ยกเผ่าฟีนิกซ์ก็จากไปในสายตาของขุนนางแห่งเมืองเคอรี่และมหาอำนาจของเผ่าสัตว์ประหลาดนกยูง สิ่งนี้ช่างเหลือเชื่อจริงๆจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ฟีนิกซ์คริสตัลผู้ซึ่งมีความเหนือกว่าและต้องการปราบปรามพวกเขาด้วยพละกำลังทั้งหมดอย่างชัดเจน เหลือเพียงเช่นนั้นการปะทะกันที่น่าจะเป็นการต่อสู้เพื่อฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ก็จบลงเช่นนั้น